หากใครก็ตามที่ยังจำลมปากของทักษิณชินวัตรนักโทษหนีคดีอยู่ในตอนนี้ว่า รวยแล้วไม่โกง แล้วก็เชื่อตามนั้น โปรดเปิดใจรับฟังข้อมูลที่รวบรวมมาทั้งหมดนี้ว่า ตลอด 16 ปี ปัญหาอภิมหาโกงของพรรคการเมืองใหญ่ภายใต้ทักษิณได้สร้างความชิบหายให้ประเทศไปกว่า 6 แสนล้านบาทแล้ว ในจำนวนนี้มีบรรดาแกนนำพรรคพัวพันทุจริตถูกดำเนินคดีแล้ว 9 ราย มีระดับบิ๊กหนีไปได้ 3 ราย มีเพียงเจ๊แดงที่ยังลอยตัวลันลา ไม่รู้ร้อนรู้หนาวอยู่คนเดียว ข้อเท็จจริงที่ไม่อิงนิยาย เริ่มตั้งแต่ปี 2544 ที่ตั้งพรรคไทยรักไทย และถูกศาลตัดสินยุบพรรคเนื่องจากการทุจริตในการเลือกตั้ง โดยจ้างพรรคเล็กลงสมัคร จึงจัดตั้งพรรคใหม่ในชื่อพรรคพลังประชาชน และถูกตัดสินยุบพรรคอีกครั้ง เนื่องจากทุจริตในการเลือกตั้ง กระทั่งเกิดเป็นพรรคเพื่อไทยในปัจจุบัน เรื่องอภิมหาโกงต้องเริ่มที่ตัวการสำคัญก่อน คือทักษิณชินวัตรที่ตกเป็นผู้ต้องหาในคดีคอร์รัปชันมากที่สุดถึง 5 คดี คือ คดีทุจริตในการซื้อขายที่ดินรัชดา สร้างความเสียหายให้แก่ประเทศชาติ 2,000 ล้านบาท คดี Exim Bank สร้างความเสียหายให้รัฐไม่ต่ำกว่า 670 ล้านบาท เนื่องจากนายทักษิณได้ใช้อำนาจในฐานะนายกรัฐมนตรี สั่งการให้ Exim Bank ให้เงินกู้รัฐบาลเมียนมา 4,000 ล้านบาท คิดอัตราดอกเบี้ยในอัตราร้อยละ 3 ต่อปี ซึ่งต่ำกว่าราคาต้นทุนของ Exim Bank ทำให้รัฐบาลต้องตั้งงบประมาณชดเชยผลขาดทุนให้แก่ Exim Bank ในระยะเวลา 12 ปี เพื่อหวังประโยชน์ในธุรกิจดาวเทียม ที่มีการสั่งซื้ออุปกรณ์จากบริษัทชินแซทเทลไลท์บริษัทในเครือชินคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนของตระกูลชินวัตร ตามติดๆมาด้วยคดีทุจริตโครงการหวยบนดิน 3 ตัว 2 ตัว สร้างความเสียหายให้แก่รัฐรวม 36,000 ล้านบาท โดยคดีนี้คณะกรรมการปปช.ได้ยื่นฟ้องทักษิณและพวกในฐานความผิดเป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่ซื้อ หรือจัดหาทรัพย์ได้เบียดบังทรัพย์นั้นเป็นของตน หรือเป็นของผู้อื่นโดยทุจริต ซึ่งตัดสินจำคุกและปรับอดีตนายกรัฐมนตรีข้าราชการหลายคน คดีธนาคารกรุงไทย อนุมัติสินเชื่อให้บริษัทในเครือกฤษดามหานคร สร้างความเสียหายให้รัฐประมาณ 10,000 ล้านบาท โดยคดีนี้อัยการสูงสุดเป็นโจทยื่นฟ้องนายทักษิณและพวกอีก 27 ราย ในความผิดฐานเป็นเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ ซึ่งศาลได้ตัดสินจำคุกและปรับจำเลยที่เกี่ยวข้องในคดีหลายราย และสุดท้าย คดีออกกฎหมายแก้ไขค่าสัมปทานโทรศัพท์มือถือดาวเทียมเป็นภาษีสรรพสามิตเพื่อเอื้อประโยชน์ต่อบริษัทชินคอป ทำรัฐเสียหาย 6.6 หมื่นล้านบาท โดยคดีนี้ทักษิณถูกฟ้องในความผิดฐานเป็นเจ้าหน้าที่รัฐ เป็นหุ้นส่วนหรือผู้ถือหุ้นในห้างหุ้นส่วนหรือบริษัทที่รับสัมปทานหรือเข้าเป็นคู่สัญญาในลักษณะดังกล่าว เป็นเจ้าพนักงานมีหน้าที่จัดการหรือดูแลกิจการใดเข้าไปมีส่วนได้ส่วนเสียเพื่อผลประโยชน์สำหรับตัวเองหรือผู้อื่น เป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบเพื่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้หนึ่งผู้ใดหรือปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยทุจริต ทั้ง 5 คดีของทักษิณปรากฏว่า ทักษิณเพิ่งถูกตัดสินให้จำคุก 2 ปีในคดีทุจริตซื้อขายที่ดินรัชดาแล้วก็หลบหนีไปอย่างหัวซุกหัวซุนจนกระทั่งบัดนี้ เมื่อจำเลยไม่ปรากฏตัวต่อศาลจึงออกหมายจับและจำหน่ายคดีที่เหลือไว้ชั่วคราวจนกว่าจำเลยจะมาขึ้นศาลต่อไป คนต่อไปคือนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร น้องสาวแท้ๆของนายทักษิณซึ่งเดินตามรอยพี่ชายมาติดๆโดยอัยการสูงสุดเป็นโจทยื่นฟ้องในคดีรับจำนำข้าว ในฐานความผิดละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 157 และความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ตามกฎหมายปปช.กรณีปล่อยปละละเลยให้เกิดการทุจริตในโครงการรับจำนำข้าวสร้างความเสียหายแก่รัฐกว่า 500,000 ล้านบาท แล้วนางสาวยิ่งลักษณ์ก็ไม่มาฟังการพิจารณาคดีที่ศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองและหลบหนีออกนอกประเทศ เช่นเดียวกับพี่ชายศาลจึงออกหมายจับและสั่งเลื่อนมาฟังคำพิพากษาในวันที่ 27 กันยายน 2560 และปรับนายประกันเต็มตามสัญญา 30 ล้านบาท นอกจากคดีรับจำนำข้าวแล้วในวันเดียวกันยังมีการพิจารณาคดีขายข้าวแบบ G2G ที่มีนายบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายภูมิสารผลอดีตรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์จากพรรคเพื่อไทยเป็นจำเลยโดยคดีดังกล่าวสำนักงานอัยการสูงสุดเป็นโจทยื่นฟ้องนายบุญทรงและพวกอีก 27 ราย ฐานร่วมกันขายข้าว G2G จำนวน 4 สัญญาปริมาณข้าว 6.2 ล้านตัน รวมมูลค่ากว่า 20,000 ล้านบาท ศาลตัดสินจำคุกนายบุญทรง 42 ปีและจำคุกนายภูมิ 36 ปี ขณะที่นายอภิชาติจันทร์สกุลพรหรือเสี่ยเปียงเอกชนรายใหญ่ซึ่งอยู่ในเครือข่ายบริษัทสยามอินดิก้าจำกัด ที่ถูกจัดตั้งขึ้นมาเพื่อทำนิติกรรมอำพรางในการทุจริตครั้งนี้โดนจำคุก 48 ปี ส่วนผู้ต้องหาอื่นๆ ตัดสินจำคุกในอัตราที่แตกต่างกันตามฐานความผิด พร้อมให้ทุกคนร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายแก่กระทรวงการคลังเป็นเงินกว่า 16,000 ล้านบาท รายงานพิเศษลึกทันใจในตอนนี้ ขอชี้ให้เห็นฤทธิเดชของพี่น้องตระกูลชินวัตรเพียงสองคนก่อนพอเป็นสังเขป ยังมีเรื่องราวของคดีต่างๆ อีกมากมายที่จะต้องพูดถึงอีก อยากฝากถึงคนที่ยังสงสัยหรือยังไม่รู้ และพยายามจะไม่เข้าใจว่า ทักษิณทำอะไรผิด และที่ต้องหนีเพราะถูกกลั่นแกล้งทางการเมืองนั้น ได้เปิดใจรับฟังข้อมูลเหล่านี้ด้วยใจที่เป็นธรรม เพราะนี่คือข้อเท็จจริง ส่วนเรื่องคดีความต่างๆ ยังมีอีกหลายคดี จะขอยกยอดรายงานไว้เป็นตอนที่ 2 โปรดติดตามตอนต่อไป ทีมข่าวลึกทันใจ รายงาน